ข่มตาให้นอนให้หลับ กลับคิดถึงเรื่องเราทุกที ก็ยอมรับว่ากลัว กลัวรักที่ยังดีๆพรุ่งนี้จะไม่เป็นเหมือนเมื่อวาน ฉันไม่เคยแน่ใจ และมีคำถามทุกวัน คนที่ใจเธอฝัน ใช่คนแบบฉันไหมเธอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะเหลือไหมความห่วงใย ที่มีให้กันเสมอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังรักกันไหมเธอ อยากรู้ใจเธอ สุดท้ายจะเป็นยังไง มองดูเข็มนาฬิกา ใจก็คิดไป มากมาย อยากจะหยุดเวลา ให้มีแต่เราเรื่อยไปหยุดไว้ ตรงที่เรายังรักกัน เพราะไม่เคยแน่ใจ และมีคำถามทุกวัน คนที่ใจเธอฝันใช่คนแบบฉันไหมเธอ
เฮ้ย อะไรวะพี่ ผมไม่ได้เป็นเกย์นะพี่
แล้ว ที่ผ่านมา
พี่ธี
กูขอโทษว่ะ มึงกลับไปเถอะ
พี่
มึงกลับไปเถอะ
ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะเหลือไหมความห่วงใย ที่มีให้กันเสมอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังรักกันไหมเธอ อยากรู้ใจเธอ หากฉันไม่ใช่คนที่เธอรอ เพราะไม่เคยแน่ใจ และมีคำถามทุกวัน คนที่ใจเธอฝัน ใช่คนแบบฉันไหมเธอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น
วันนั้นที่ผมผลักพี่อะ ผมไม่ได้โกรธพี่นะ
จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะเหลือไหมความห่วงใย
มันแค่ตกใจอะพี่ ไม่คิดว่า
ที่มีให้กันเสมอ
พี่จะคิดกับผมแบบนั้น
ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น
มันก็เลย อัตโนมัตินิดนึงอะพี่
จะยังรักกันไหม
ไม่รู้ว่าทำให้พี่คิดมากหรือเปล่า
เธอ อยากรู้ใจเธอ
แต่ ถ้าเกิดมันทำให้พี่คิดมากอะ
หากฉันไม่ใช่คนที่เธอ
ผมขอโทษนะพี่
รอ
ผม ไม่ได้ชอบผู้ชายแบบที่ผมบอกพี่นั่นแหละ แต่พี่แม่ง ดีกับผมมากๆเลยนะ แล้ว ผมก็โคตรนับถือพี่ในหลายๆเรื่องเลยนะพี่ ผมเป็นลูกคนเดียวอะพี่ ไม่เคยมีพี่น้องมาก่อน พี่ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่มีพี่ชายคนหนึ่งอะ แม่งดีมากเลยนะพี่ แต่ พอ รู้ว่าพี่โกรธจนไม่อยากคุยกับผมอะ ผมเลยไม่ชอบความรู้สึกนี้เท่าไหร่อะพี่ พี่ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดที่ผ่านมา พี่โกรธผม พี่ไม่ต้องฟังผมอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับพี่ ขอบคุณนะครับพี่ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาเป็นว่า
ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น
ถ้าเกิดพี่พร้อมที่จะคุยกับผมเมื่อไหร่อะ
จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
ผมก็พร้อมเสมอนะครับพี่
จะเหลือไหมความห่วงใย ที่มีให้กันเสมอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังรักกันไหมเธอ อยากรู้ใจเธอ หากฉันไม่ใช่คนที่เธอ รอ